อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็น เขาดีมากเท่าไร ได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจ กลัวมันจะร้องไห้ออกมา
ทำไมร้องแต่เพลงนี้วะ
พี่ถามทำไมเนี่ย
เพลงแม่งบาด
โอ้โห มีปม
นช668ได้รับอภัยโทษ
25 ปีเต็มๆแห่งความแค้น วันที่กูรอคอยก็มาถึง
หืม มันต้อง688สิวะ ไม่ใช่668ผิดคนว่ะ
วันที่รอคอย เอาเจือน นับปีที่26ใหม่ได้เลยลูกพี่
กูจะอยู่กี่ปีก็ได้ <laughs> ถ้าไม่มีมึง
ทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะเอาเสร็จวันนี้เดี๋ยวจะมาดูอีกรอบ
ประกาศ นักโทษชายหมายเลข 669 ญาติมาเยี่ยม
ครั้งหนึ่งในชีวิตกูก็อยากมีคนมาเยี่ยมเหมือนมึงนี่แหละ
เอานาพี่ วันหนึ่งต้องมีคนมาเยี่ยมพี่เองอะ
ใครมาเยี่ยมวะ
แฟนผมพี่
กูเคยมีแฟนเหมือนมึงนี่แหละ กูจะเล่าเรื่องย่อๆให้มึงฟัง
ต่อจากเนี้ยเหลือบ่อนเราบ่อนเดียวแล้ว พี่ไปลุยมันซะเละเลย ต่อไปมันไม่กล้าเปิดแข่งกับเราแล้ว วินาทีต่อจากนี้นะ พี่จะเป็นนักพนันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
แล้วหน้าไปโดนอะไรมาทำไมถึงได้เวอร์ขนาดนั้นล่ะพี่
ก็ไอ้ไทยอะสิ เกือบโดนฟันตายห่าดีนะ พี่เสือกหน้าเข้าไปช่วยไว้ทัน สปาร์ต้ามาพอดีเลยไม่อย่างนั้นแล้วไอ้ไทยเอ้ย
แล้วพี่จะฝากชีวิตไว้ที่บ่อนเนี่ยเหรอ
ที่พี่ทำอย่างนี้นะก็เพื่ออนาคตของเราไงมะปาง
พี่สอง ฉันมีเรื่องอยากจะบอกกับพี่น่ะ
ตรงกันเลย พี่ก็มีเรื่องอยากจะบอกมะปางเหมือนกัน พี่มีของมาฝาก สิ่งที่มะปางอยากได้ที่สุดในชีวิตไง กิ๊บติดผมเพชร มันจะเป็นของขวัญวันแต่งงานของเรา แต่งงานกับพี่นะมะปาง
พี่สอง ฟังเรื่องของฉันก่อนนะ ถ้าฉันจะมีครอบครัว คนที่ฉันอยากให้เป็นพ่อของลูก ก็คือพี่ไทย
ตลกกับพี่ใช่ไหม ใช่ไหม
พี่สองนี่ การแต่งงานของเราน่ะ
นี่มันรักสามเศร้านี่
ไอ้ไทย กูอุตส่าห์ช่วยชีวิตมึง จนหน้ากูแผลเวอร์ขนาดเนี้ย มึงยังมาฝากรอยแผลไว้ในใจกูอีกเหรอ
โห เจ็บนี้อีกนานเลยพี่เดี๋ยวผมมานะ
มึงไม่อยากรู้เหรอทำไมกูถึงติดคุกอ่ะ
ยาวไหม
สั้นๆ
อ่ะว่ามา
วันแต่งงานมันสองคนน่ะกูพกปืนไปด้วย เมาย้อมใจไปก่อนเลย พอขับรถถึงหน้างานเท่านั้นเอง
เพียงเดียวจอดเลยเหรอ
กูขับรถกลับ
เอ้า ทำไมพี่ไม่ยิงมันนะ
กูรักมันไง กูรักแม่งทั้งคู่เลย
โอ้พี่เป็นใบปะเนี่ย
หลังจากนั้น กูขับรถกลับด้วยความเมา เหมือนฟ้ากลั่นแกล้งอ่ะ ขับรถชนตำรวจ
โหพี่ ขอซ้ำกำซัดแท้ๆ
ยังไม่เท่านั้น กูออกไปมอบตัว ยื่นปืนให้ตำรวจอีกคนหนึ่ง ปืนแม่งเสือกลั่น กูโดนข้อหาเจตนาฆ่า
สตาร์วิกประโยคซะเหลือเกิน
มึงจำกูไว้นะ กูออกไปได้กูจะฆ่าผัวมันไอ้ไทยได้มารู้อ่ะ
คนเฮียอะไรชื่อไทยแต่มันรู้
มึงอย่าเชื่อมัน
ประกาศ นักโทษชาย 669 ญาติไม่รอแล้ว
เอา
เฮ้ยนช668เก็บของได้พ้นโทษแล้ว
ดูให้ดีก่อน
ใช่668
แน่นอนนะ
แน่นอนสิวะคนอย่างกูเคยพลาดเหรอ
ได้เวลาแห่งความแค้นแล้ว
อุ๊ย ใช่